เมียไอ้สัตว์เพื่อน
เฮ้ยมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนบ้านหนก
เออตี
จานไม่เล่นกันดี
ตัว
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่เมียแต่เลียให้
เฮ้ย ไม่ใช่เมียแต่เลียแล้ว
อะไรล่ะ
จริง
ไอ้เฮียลืมกดหม้อ
ไอ้เหี้ยจีบกูตาย
โอ้โหเฮียอันควางเตะกูสี่หมื่นแปด
เฮ้ยมึงวิ่งไปไหนอ่ะไอ้แป้ง
หวยเอ้ยตีปั้นไง
หมอไอ้เจฟเจฟเปอร์อยู่บ้าน
อืมเดี๋ยวเกิดไปเคลียร์ให้
ไอ้เหี้ยกูไม่มีป้ายนะไอ้สัตว์กูมีคลิปด้วยเดี๋ยวหาว่ากูพิษแรงเพราะมีป้ายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยแจสเปอร์เป็นแม่ครัวไอ้สัตว์
หัวหัวไข่เรียบร้อยกูแตก
อีที่เลือดกูหายนิดนึงพี่แปงจะเอาประดับไปทำอะไรเอ้ยเลือดไม่พอนิดนึงจริงๆด้วย
ไอ้เหี้ยเลือดกูสี่เลือดกูสี่หมื่นสองเลยอะเทพเหี้ย
ว่าแล้ว ว่าหมัดหมัดเตะมาสามสิบเจ็ดอ่ะเอ้ยสามสิบหกจุดเอ้ยสามสิบห้าจุดเจ็ดแล้วเลือดกูสามสิบห้าจุดห้า
ไอ้เหี้ยตึงจีแม่เลือดสี่หมื่นสามมาไอ้เหี้ยตึงจีมีไม่จ๋าเลยอะ โม
กูแข่งไม่รู้จะแข่งอะไรแล้วเมื่อกี้
บูแล้ว
ไอ้เหี้ยมันลุมกูเฉยเลยไอ้สัตว์
นี่ดิ ก็นี่ไงกูตายแทนไอ้ควย
ไอ้เหี้ย แม่งมันลุมกูไม่ลงเว้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ลงดิเหี้ยกู skill บูช่วยอยู่น่ะ
ไอ้เหี้ย
กูตายแทนไอ้เวน
ประดับเซตเดียวมันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
แม่ยิงฟรีนั่นน่ะ
ตีปั้นทีสองแสนไอ้เหี้ยห่วยเทพแช่เร็ว
เนี่ยอีเวนดูดิเลือดกูหายสามร้อยไม่พอสามร้อยพูดผิดไม่ใช่หาย
ไปแปดหมื่นลุมกูมาลุมมาลุมมา
อ่ะกูจะปล่อยให้มันตีมึงก่อนอ่ะแล้วค่อยเข้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงก็ใจร้ายเกินเทพไอ้เหี้ย
มันมันเกินไปพอมันรู้จักเปล่า
วอลภัยเขามั่นเหรอ เอาเจฟดิ เอาเจฟดิ นี่นะวิ่งเข้าบ้านสิมีใครไหม
เอ้ยอีนี่มันเออนั่นแหละปีโป้สวยงาม
ไอสัตว์และไอ้หน้าซุ้มขี่ไม่เข้ากูเลยคราวเนี้ย
ใครอย่าไปตีอย่าดาบไอ้เหี้ย แต่มึงมึงตีไหมล่ะ
ตี <laughs> กูเล่นตินกูเล่นพินกูยังไอ้นี่คลิกหัวมันเลย
เอ๊ะเมื่อกี้กูพิษสองหมื่นบอกว่าเมื่อกี้
กูหลงว่าได้เลิกเล่นพินไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าบ้านมาเข้าบ้าน
เอ้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดบ้าน
โอ้
โอ้ในบ้านเยอะมาก
ยเฮีย
ปึ๊บปึ๊บ
ไอ้บางไม่ลงเหรอวะวันเนี้ย
ปึ๊บปึ๊บไอ้
ไม่ลงไม่ลง
ไอ้เฮียพอกูมาลงวอลบางไม่ลงอีกไอ้สัส
เหี้ย
เอาไปห้าหมื่นนะเจ็บเจ็บแล้วก็อีโม เอาไปห้าหมื่น พี่โบเอานูก่อนพี่โบเอานูก่อน
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ห่วยเอ้ยกูตายเฮีย
โทษโทษโทษกูมาช้าไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีครั้งที่สอง
โอ้ยแม่แม่ยิงกูมาแบบโคตร
ก็
ครั้งนี้
แรง
ถอนไอ้เหี้ย
เอ้า
แต่ครั้งที่สาม
อ๋อพี่ชายกู
เว้
นี่ครั้ง
พี่
ย
แต่ครั้งที่สามนี่ไม่ควร
ชายกูพี่ชายกู
เข้าไปในบ้านอ่ะซ้ายมืออ่ะหมอเต็มเลยนะ
พี่ชายกู
โอเคโอเค
อืม
เหี้ยเอ้ยถอนไอ้สัส
เกินหมอฮิวจ้าฮิวจ้า
อยู่อยู่ อ้าวเหี้ยแจสเปอร์โดนทอนพิษตาย
โอ้ยเฮียกูไม่ลงวอนานแม่งมั่วไปหมดเลยเฮีย
<laughs>
ไอ้เฮียกูไม่มีป้ายเหมือนกูเลือดกูเลือดแม่งเหมือนตอนมีป้ายเลย
แปะ
อ้าวมันจะเหมือนกันได้ไงล่ะเหี้ยเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เลือดสี่หมื่นสี่ไอ้เฮีย
ยาอะไรกูหายไปไว้เฮียเมื่อวานกูเลื่อนสามหมื่นวันนี้กูสองหมื่นเก้าหกร้อยงง
แดงหมดสหายหมด
ไม่ไม่
อ้าวไอ้เหี้ยนินแจสเปอร์ในบ้าน
เปลี่ยนสัตว์เปลี่ยน เปลี่ยนสัตว์เปลี่ยนคุมลายปีโป้
พี่หมื่นห้าไอ้เฮีย
สวย
อ้าวสามหมื่นแล้วว่ะอ๋อเฮียอะไรวะลูกสัตว์
ปั้นไงไอ้บัฟปั้นหรือเปล่า
น่าจะ
มานี่ดิมาให้กูปาดทีละตัวดิน้องๆน้องๆน้องๆมานี่ดิไม่อยากให้กูตีหมอก็มาฆ่ากูเร็ว
ปั๊ม ปั๊มข้างทีหนึ่งแม่งตัวไออันดับตกแบบพวก
เอ้ยโอ้โหเพิ่งมาแข่งตอนผมแตกจาน
เด็กไร้ค่า เด็กไร้ค่าไอ้
ผมเพิ่งวิ่งมาถึง
เด็กไร้ค่าเมื่อไหร่จะมาแก้มือวะไอ้เหี้ยเออ นี่ปากดีเกินนี่แจ็คแม่งปากดีเกิน
แก้ ไอ้เหี้ยมันไม่แก้มือหรอกไอ้เหี้ยมันแก้ตัวอยู่ไอ้เหี้ย
แจ็คแจ็คแม่งปากดีเกินไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เล่นเองก็ปากดีเกินเหี้ย
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
กูว่าได้หมดอะไอ้สัตว์มาดิไอ้เหี้ย
โอ้ตายละ ลืมใส่สำนัก
โอ้ลืมทุกอย่างเว้ย เฮ้ยกูบวกสิบสอง
โอ้ยเฮียขนาดกูแดงนะหมัดเตะกูห้าหมื่นสี่เฮีย
กูไปตีหมอกูดีกว่าวะ
ร้อยตัว ไอ้เหี้ยแจสเปอร์วิ่งมาแจกเรื่อยๆชนะแน่นอน
ว่าเจเปอร์เป็นแม่ทัพได้ไงวะมันเวลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ร้อยเจ็ดเจ็ด
อุ้ยเฮียมันไป
ซื้อ
ซื้อตัวไข่มาวะเนี่ยไอ้เฮีย ดีห้าดีห้าล้านเวลร้อยเจ็ดเจ็ดไอ้เฮียตึงจีท่าน
ไม่หรอก
แต่กูก็ทุบทีเดียวตายอยู่ดีนะ
แม่งสุดความลับนางฟ้าจัดเลยเฮียเวลไวเกินเฮีย
เข้าบ้าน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 
เออเคลียร์อยู่
ไอสัตว์ยิงกูเข้าไป
โอเค เด็ก
ยิงกูเข้าไปไอ้เฮียเอายิงเข้าไปเอายิงเข้าไป ไอ้บอสเอสพีมึงไปไอ้เฮียมึงทำให้มันยิงกูตายนะนะ หนึ่งดอก สองดอกไอ้เฮียโดนจนได้ ไอ้เฮียเลือดยิงกูสี่
เยี่ยหมัด พอพอเนี่ยถ้าเซียนเจ็บแม่งหมัดเตะทวนไม่ตายแบบไม่ตายของจริงอ่ะไม่ปานอ่ะ
อื มคิดไปเอง
คิดเองก็เฮี้ยแล้วดูด้วย
<laughs> คิดไปเอง เทพมูมูเทพสวย ไอ้เหี้ยโดนพิษมือสาม
โอ้ประดับเซียนเจ็ดตายพิษเหรอ
โดนพิษมือสามตายเหี้ยสมเพชที่หายเหี้ย
อุตส่าห์แก้ให้
ตอนเฉยมันก็ตายเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ว่าก็ถึกดี ไอ้เหี้ยนี่มุ่งจัดเลยสัตว์แม่ง เหมือนที่กูมุ่งเข้ามาเจฟแทงไปหนึ่งตับ เจฟชอบโดนแทงอยู่แล้ว
โอ้ย
ไอ้เจฟไม่ได้เข้าดิสเหรอวะ
เออ
มันดีของเพื่อน
เหี้ยไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงเจฟกวนคางเลยเหี้ย
น่าจะดีกับเพื่อนอยู่มั้ง
อโลน
แค่ครั้งหมด
โอ้โหไม่แดงไอ้เหี้ยตี
โอ้โหพ่อมึงพิษหมื่นหกไอ้เหี้ยใครแก้กูขอบคุณมาก
ธนูแค่สองหมื่น
หืม
เอาใครใครอยู่ข้างหลังมึงอะแค่นั้นแหละ
อ่ะมึงอยู่หน้ากูนะเมื่อกี้ไม่ใช่มึงอย่างนั้นนะ
เอาได้โอเค
อ่ะก็เมื่อ
หมอฮิวหมอฮิวหมอฮิว
ก็เมื่อกี้มึงอยู่ข้างหน้ากูอะน้องชาย
ก็กู ก็กูแก้แล้วกูแดดมาช่วยไง
อ๋อแหมโทษทีโทษทีก็พูดให้มันเคลียร์ดิวะน้อง
โอ้ไม่เห็นค่าแล้วเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ใส่ประดับเซนเจ็ดไม่ไม่มีแล้วไม่มีตัวตน
เฮียเอ้ยแล้วกูจะข้าง
โอ้โหดีนะกูแดง
โหในบ้าน
โอ้ยไอ้เหี้ยเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไอ้เหี้ยโหแทงเจฟได้สวยสัตว์ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาลง story เหมือนหนกมั่งดีกว่าเว้ยเหี้ย
อื้อหือ อื้อหือ บ้านลืมเลย
โอ้โหเจ็ดหมื่นไอ้เหี้ยฮันกวางเตะกูแรงขนาดนี้เลยวะ
ไม่มี เฮ้ยสะท้อน
เคลียร์บ้าน เคลียร์บ้านกันหน่อยเร็วน้องๆหมดยางบ้านหมดยาง
โอ้โหไม่แดง
แข่งกูแข่งกูแข่ง
บ้านหมดยางบ้านหมดยางมันเข้าไปอีกระลอกมัน
ล่าง
ยัง
เข้าไปอีก
สะท้อนไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยมามาใหม่แล้ว
มันเข้าไปอีกระลอกแล้ว กูพิษกูพิษหมดโอ้โหเหี้ยตูเตี่ยไปแดกหมดเลยสัตว์
หมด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 
กูพิษทีเดียวตูเตี่ยไปแดกเบิร์ด
หมดคอกดิเฮีย เฮ้ยหนอนตกอันดับแล้วหนอนตกอันดับ
มูนกมูนกมู
หนอนตกอันดับ
นกมู นกมูสวยเหี้ยหมดเลยเหี้ยนอนจมกองตีนหมดเลย
ไปแล้วหมูไปแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ย
หนกหนูอะไรวะเฮียตัวหนอนแต่แท้บอกหนก
เทพเทพแก้ล็อกถาทำไมวะโห
แตกไปแล้ว
เหี้ยเมยูจินตัวนี้มันชักจะเหิมเกิมใหญ่แล้วไอ้สัตว์เมื่อก่อนวิ่งหนีกูเดี๋ยวนี้วิ่งใส่กู
รออะไรยิงโคตรแรงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยิงแรงด้วยนะป็ระเด็น
เจ บ
ไอ้
เจ็บเจ็บเจ็บบุกสิบสองทีเจ็บเจ
ไอ้สัตว์ แม่งหม็อหมอกับไอ้เหี้ยเนี่ยหมอกับแมยูจินนะไอ้เหี้ยเก่งเก่งชิบหายเลยไอ้เหี้ยเซนเจ็ดอ่ะไอ้เหี้ย
บ
เออหมอน่าเล่นชิบหายเลยอยากเล่นหมอจัดเลย
อืม
เอออะ
ห่วย
อยู่ใต้ตีนกูดิ
รู้หรือเปิดอันดับ วาย จี ที ซี ถึงว่าตายง่ายจัง เปิดปุ๊บไล่ปานเพิ่มอีกหนึ่งไงอันดับ วาย จี ที ซี
ไอ้เหี้ยวิ่งไปคิดหัวดาบสะท้อน
ไอ้ดอกนี่ดิใส่เหิมเกิมเหรอไอ้เหี้ย
มันไม่ได้กด นี่
เสียงเหี้ยเลยลั่นดึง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 ใครเปิดมาโคไว้ไอ้สัตว์
เนี่ยที่ว่าที่ถามว่า ที่ถามว่าต้องต้องกดอะไรบ้างไอ้เหี้ยคุณลืมกดปันสาม
เย็ดแม่เสียเจ็ดแล้วเหิมเกิม
โอ้ยเหี้ย
โอ้พี่ลืมกดภาษาผมลืมกดไว้ช็อกอ่ะ
โอ้ยกูลืมกูลืมกดมนทินไอ้เหี้ยเอ้ยอืม
ไอ้เหี้ยกูว่าลืมมัวแต่ห่วงคนอื่น รับคนอื่นเข้าตี้ไอ้เหี้ยสรุปตัวเองลืมกดไว้
เฮ้ยตระกูลหอหีบมาแล้ววะ
ว่ะ มันอยู่ข้างบนตั้งนานแล้วตระกูลหอหีบอ่ะ
ไอ้ไอ้หมอเจฟไอ้หมอ ไอ้เหี้ยคนอยู่เยอะแยะกูวิ่งไปพิษไอ้เหี้ยสุพีกูถอนไอ้เหี้ย
สหายกูหมดแน่นอน
แดงหมดด้วย
เออ เจ็ปเปอร์ในบ้าน เจ็ปเปอร์ตายสิบแปดเอง
นายิงวิเราไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยพีเน็กไอ้สัตว์คุย ยิงวินี่โง่ๆตายอยู่ไอ้สัตว์ คุยมันเตะสี่หมื่นห้าอีกแล้วไอ้เหี้ยเลือกกูสี่หมื่นสี่ไอ้สัตว์เหี้ย
เอามันก็ต้องใส่สายเทวะดิถ้างั้นน่ะ
หงุดหงิดเลยไอ้สัตว์แม่ง ไอ้เหี้ย พันหนึ่งไม่ถึงเนี่ย
อ้าวไอ้สัตว์ธนูมาจากไหนเนี่ย
ใส่สัตว์ไม่ใส่เทพเจ้าอะกันได้
แต่ถ้ากูกดล้างนานๆกูรอดกูไม่ได้กดล้างนานๆไอ้เหี้ยกูลืมช่างแม่ไม่กดแล้วไอ้เหี้ย
ลืมยงลืมยากันหมดเลยเว้ย
ไม่เป็นไรแต่ว่าอยู่ที่หนึ่งอยู่
เกิดมาหน่อยเกิดมาหน่อย
โอ้โหเป็นแม่ออินกูจัด
ใครไม่ทับวันนี้มาเนี่ย
เอออะ
อ๋อ
เปิดเปิดไม่เอาลูก
ใช่ไหมครับวะ
ไอ ใครอ่ะ พี่แปงอ่ะ ร้อยเจ็ดแปด
เปิดเพลงหนูเปิดไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูหนูเติมวันนี้แล้วอ่ะ
ไม่รู้ลูกแป๊บนึง
หนูบอกว่าให้กำหนดเองอ่ะ
ห่วยดา damage นี่เหี้ยไอ้เหี้ยสกอร์กูนิ่งไอ้เหี้ยไอ้แจ็คมาแล้วไอ้เหี้ยสกอร์กูนิ่งแป๊บเดียวเองไอ้สัตว์
เนี้ย แตกที่ แตก กูมาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเหี้ยทำไมทำไมสกอร์มันขึ้นมาห่างกันแค่แปดร้อยเองวะ
ไอ้เหี้ยก็มึงดูดิ อ่าโพเซโฟนี่อ่ากูตาย
ทำไมมึงตายอ่ะ
ไอ้เช็ดแม่ ไม่รู้เอามาตามั้ง
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยทำไมกูเล่นติดติดขัดขัดจังวะไอ้เหี้ย พอช่วงห้านาทีสุดท้ายเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ผิวอะ
ไม่ไม่พลิ้วเลยไอ้เหี้ย
เด็กไปน้อง
อ่ะเจฟเจฟมา ตีกูข้างหลังอ่ะ ไอ้น้องเวน
มึงชอบอยู่แล้วนี่ข้างหลัง
ไม่ชอบ
อะ
<coughs> ล็อก ดาบนั้นคือสนองมึงไม่ตายวะกูตายเฮีย
ก็ดาบนั้นคือสนองมึงไม่ได้คืนกู
ไม่ได้คืนกูโดนตีเฮีย
อ๋อไม่รู้กูก็ไม่โดน
ไอ้เฮีย ตีกูตายด้วยเหรอวะไอ้เฮียแม่ง โง่ๆเนี่ยไอ้สัส
โอ้โหแม่ฮันเตะกูหกหมื่นแปดไอ้เหี้ย
โหเจฟไอ้สัตว์แม่งเอ้ยเจฟแม่งตัวล่อตีน
หมอหน่อยหมอหน่อยเกินหมอหน่อย
ทำไมยากูน้อยๆวะเฮีย
โอ้โหแม่ดาบไข่ไว้เหี้ยไปตีเสริม damage ให้เหี้ยแจสเปอร์มาฆ่ากูเนี่ยต้นตีนดาบเทนหกไอ้เหี้ย เมื่อไหร่แยกวอไอ้สัตว์
โอ้โหกูโดนตีพร้อมกันสองตัวเฮียเอ้ยแม่ง
เอาแล้วมันใหญ่นารูโตะแปลงร่างแล้ว
ตายอ่ะไอ้เหี้ยนี่ก็พิษแม่งรัวๆอย่างเดียวไอ้สัตว์
โง่ที่ผายทั่วเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็บอกแล้วอย่าเล่น
ไอ้เหี้ยแล้วแต้มห่างหกร้อย
ไม่จริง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 
มันต้องใส่มันต้องของมันตึงเว้ยทวนอ่ะ
เดี๋ยววะไอ้เฮียแม่งกูเห็นไอ้เฮียโดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ทวนไอ้เฮียแม่งอาชีพแม่งมันไม่ใช่นักฆ่าไอ้เฮียทวนอะ
นักเวลทวนอ่ะไอ้สัตว์
support ไอ้สัตว์มันแบบเอามาแข่งให้เพื่อนอะไรเงี้ย
แล้วมันแข่งปะก็ไม่
ไม่แข็งไม่ไม่แข็งด้วยกูยังไม่เห็นแข็งเลยเนี่ย
เหี้ย
มัน มันไม่ใช่อาชีพนักฆ่าแบบนินจาอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ นักฆ่าไงเราจะเอามาฆ่าคนมันก็
มาเข้าบ้าน
มันก็ไม่ใช่เรื่อง
ไรละไอ้เหี้ย โอ้โหบวกสิบสอง
เฮียโดนเตะสี่หมื่นสามตายสมเพศว่ะเฮีย
ยังไม่ติดบวกสิบสองอย่างเหี้ยเลยครับ
เอาเจฟดิเอาเจฟดิส่งท้ายส่งท้ายเจฟดิสวย
อื้อหือเดี๋ยวแม่หันกวางมาเตะกูอีก
ไอ้เฮียบวกสิบสองโอ้โหกูโดนดึงโอ้โหกูโดนดึงมาตรงนี้ อย่างนี้ลงวัวข้ามเซิร์ฟหน่อยเว้ยเฮียไปเล่นลาปะแจ็คไปเล่นลาปะ ลาข้ามเซิร์ฟอะไปไป
ไป ไป
ไปไปกดยาฟูเอาซะหน่อย
เฮ้ยตระกูลเราแม่งไม่มีแผ่ว
เฮียตระกูลหอตระกูลหอหีมันก็ต้องอย่างงี้ดิวะ
ยี่สัตว์ติดลบตีดีอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
กูมีคนแค่เจ็ดคน
กลับไปเล่นบัตร